สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ้อกับหนุ่มน้อยสารคาม มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินหมูกระทะแซ่บๆเนาะครับพี่น้อง กับเบียร์เย็นๆคือเก่าครับ ตอนแรกเราก็ยกเบียร์ก่อนพี่น้อง ก่อนกินเราก็ยกเบียร์ก่อนครับพี่น้อง นี่ครับผม อู้ เป็นตาแซ่บแรงกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดเนาะครับผม นี่ครับเราก็เทน้ำซุปลงไปเลย อู้ คักแน่ นี่ครับผม อู้ อันนี้ก็สิเริ่มสุกแล้วนะครับผม นี่ครับแล้วเราสิมาทำการกินเลยครับพี่น้องนี่ อู้ คักๆ เป็นตาแซ่บแรงนะครับพี่น้อง ซดน้ำร้อนๆเนาะครับผม ว้าโดนๆกินเที่ย นี่ครับผม หลังจากเลิกงานมา นี่ครับผม ตอนแรกเราก็มาซดเลย อู้ พี่น้อง มีแรงท้องดีขนาด แล้วก็มาตบท้ายด้วยโรตีพี่น้อง อันนี้หนุ่มน้อยสารคามก็สั่งโรตี นี่ครับผม เป็นเผือก เผือกบักพร้าวอ่อนนะครับผม เราก็มาลองชิมเบิ่งว่ามันแซ่บบ่ ก็แซ่บอยู่ครับพี่น้อง สิมีความหอมของเผือกแล้วก็บักพร้าวอ่อนนะครับพี่น้อง นี่ครับผม อืม ครับ อันนี้สิเป็นสี่สิบบาทนะครับพี่น้อง นี่ครับผม โรตีใส่บักพร้าวอ่อนกับใส่เผือกพี่น้องนี่ครับผม เอายับมาใกล้ๆให้พี่น้องเบิ่งว่าครับ นี่ โอ้ คำใหญ่ๆเลยครับผม โอ้ คักแน่พุ่นพี่น้อง อันนี้เพิ่นสิหั่นมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยนะครับพี่น้อง เผือกก็ก้อนใหญ่ๆบักพร้าวอ่อนก็เส้นใหญ่ๆ หอมๆเลยเนาะครับผม มีความหอมของเผือก แล้วก็บักพร้าวอ่อนก็สิยิบๆๆๆจักหน่อย เข้ากันครับพี่น้อง ส่วนมากก็สิมีแต่ใส่ ใส่นมกับใส่น้ำตาลซื่อๆนะครับผม แล้วก็ใส่กล้วย แต่ว่าอันนี้ผมสิใส่เผือกกับบักพร้าวอ่อนครับผม มันสิมีคล้ายๆว่ามันหอมเข้ากันเลยครับผม โอ้ กินหมูกระทะมาอิ่มแล้วมากินโรตีได้เสย โอ้ คักแน่พี่น้องนี่ครับผม แซ่บๆนำกันเนาะครับผม พู้น ว้าพี่น้องพู้นครับผม คำใหญ่ๆโลดนี่ครับผม อู้ คักแน่ เอ้า ใส่มือตวยโลดพี่น้อง อู้ คัก แซ่บว่าซั้นพี่น้อง อืม ไปซื้อโรตีเจ้าดังในปลวกแดงเขาเจ้าต่อแถวเต็มอยู่ครับพี่น้อง คนหลายแรงเนาะครับผม เพิ่นต่อแถว ถ้าแม่นท่าก็สิเป็นครึ่งชั่วโมงพู้นล่ะ <laughs> โรตีเจ้าดังในปลวกแดง ไปยามใดก็คนต่อแถวเต็มยามนั้น ก็เลยบ่ได้ซื้อเนาะครับผม ถ้าแม่นซื้อก็สิได้ท่าโดนก็เลยบ่ได้ซื้อนะครับพี่น้อง นี่ครับเราก็มาซื้อโรตีร้านนี้ ลองเบิ่งว่ามันแซ่บบ่ก็แซ่บอยู่ครับผม นี่ครับ อืม แซ่บคือเก่านะครับพี่น้อง ป๊าด ฮุบ พู้นพี่น้อง คราวเดียวใกล้หมดแล้ว เออ พี่น้องคักแน่ เอาเลยครับผม จวดโลด อุ๊บ พู้น <laughs> กินหมูกระทะมาอิ่มแล้วกินโรตีได้เสย นี่ครับผม เอาตอนสุดท้ายลูกสาวหล้า เอาฮึบ โอ้หล่นแล้วพี่น้อง เอาฮึบ อู้ พี่น้องพู้น คราวเดียวนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยใน ณ จุดนี้ด้วยเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ